สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับที่เข้าร่วมรับฟังครับกิจกรรมงานวันกุ้งจันทร์ครั้งที่ ยี่สิบห้า ของชมรมสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีครับในเรื่องหัวข้อของเจ้าภาพที่เขาจัดงานกลับสู่พื้นฐานนะครับนำหลักการสร้างอนาคตกับผมนายมานิต จิตชุ่มครับนายกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทางคณะผู้จัดงานนะครับได้ให้เกียรติผมในฐานะเป็นตัวแทนสมาคมได้มาพูดมากล่าวหลายๆอย่างให้กับพวกเราพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของทิศทางของสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยต่อเกษตรกรซึ่งในรายละเอียดถามว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเดี๋ยวจะจะขออนุญาตนะครับแชร์ข้อมูลให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับในหัวข้อที่ได้รับมอบหมายมาก็มีรายละเอียดอยู่นะครับ สามสี่ ประการเหมือนกันนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำกับท่านผู้เข้าร่วมทั้งหลายครับว่าสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยครับเป็นสมาคมที่มีการจัดตั้งมานะครับหลายปีมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยประกอบด้วยสมาชิก สี่สิบหก บริษัทดังเครื่องหมายสัญลักษณ์โลโก้ที่ ปรากฏอยู่ทางด้านล่างซึ่งเป้าหมายของการบริหารสมาคมในปีนี้และก็ปีหน้านะครับคือทางทีมสมาคมต้องการให้ปีนี้และปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งการพัฒนาการตลาด และเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตกุ้งไทยทีนี้ผมก็ได้รับทราบในหัวข้อที่ทางผู้จัดงานให้มาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้มันตรงกับสิ่งที่สมาคมต้องการที่จะทำอยู่พอดีนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรา ตามกันต่อสิ่งที่จะคุยในวันนี้ครับผมได้วางโครงสร้างไว้อยู่สี่เรื่องนะครับในประการแรกครับจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์กุ้งไทยจากนั้นครับผมจะชี้แจงให้ทุกๆท่านนะครับได้ทราบว่าสมาคมการค้าเนี่ยเรามีแผนที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรอย่างไรได้บ้างในประการถัดมาครับเราสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรได้อย่างไรและก็ประการสุดท้ายครับสมาคมจะช่วยพัฒนาการตลาดให้กับพวกเราได้อย่างไรบ้างผมไปต่อเลยนะครับผมก่อนอื่นครับขอวิเคราะห์สถานการณ์กุ้งไทยให้พวกเราฟังรับรู้กันอย่างคร่าวๆก่อนนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่ที่แปลกใหม่ครับแต่เป็นข้อมูลที่พวกเราก็ได้รับรู้ข่าวสารกันอยู่ตลอดนะครับผมเพียงแค่กระตุ้นนะครับให้พวกเราได้นึกได้คิดไปพร้อมกันว่าอุตสาหกรรมกุ้งของเราเนี่ย จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้างนะครับจุดแข็งครับต้องยอมรับครับว่ากุ้งไทยเนี่ยเป็นกุ้งที่คุณภาพดีมากถ้าเทียบกับกุ้งที่ผลิตจากหลายๆแหล่งทั่วโลกกุ้งไทยเนี่ยถึงวันนี้ผมก็ยังมองว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งประการถัดมาครับในเรื่องจุดแข็งของกุ้งของพวกเราครับเราโชคดีมากครับที่เรามีบรรดาผู้ส่งออกที่มีกำลังมีความสามารถนะครับแล้วผู้ส่งออกเหล่านั้นนะครับมีความน่าเชื่อถือในระดับสูงนะครับในสายตาผู้ซื้อกุ้งทั้งโลกนะครับอันนี้ต้องยอมรับครับว่าเครดิตของผู้ส่งออกของพวกเราเนี่ยเครดิตของผู้ประกอบการห้องเย็นนะครับในสมาคมแช่เยือกแข็งของพวกเราเนี่ยมีเครดิตที่ดีมากนะครับต่างชาติยอมรับส่วนประการถัดมาครับก็เป็นเรื่องที่ดีของพวกเราเหมือนกันครับที่ภายใต้การผลักดันของกรมประมงนะครับของหลายๆหน่วยงานของชมรมของสมาคมต่างๆนะครับที่ช่วยกันทำให้กุ้งไทยเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกขั้นตอนนะครับซึ่งในประเด็นเนี่ย วันนี้เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอย่างมากครับเพราะว่าผู้บริโภค ทุกคนต้องการได้รับอาหารที่ปลอดภัยต่อไปก็มาดูจุดอ่อนของพวกเรากันบ้างครับต้องยอมรับครับว่าทุกวันเนี่ยทั่วทั้งโลกนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะเกษตรกรไทยนะครับปัญหาการลงทุนปัญหาเรื่องการเงินเกษตรกรต้องยอมรับครับว่ามันอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้าเหมือนเมื่อก่อนเนื่องด้วยภาวะเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็อาจจะทำให้ เกษตรกรของเราในช่วงนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปบ้างนะครับอีกประการนึงครับในเรื่องของลูกพันธุ์ครับมีเยอะจริงนะครับมีหลายค่ายนะครับหลายสายพันธุ์จริงนะครับแต่บางครั้งเราก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของลูกพันธุ์ที่ยังไม่ค่อยนิ่งบางครั้งผลิตได้ดีในบางช็อปก็ผลิตได้ไม่ตามที่คาดหวังนะครับอีกประการหนึ่งครับที่เป็นจุดอ่อนครับโรคระบาดครับของเรามีตลอดก็เป็นอะไรที่เราต้องช่วยกันแก้ไขอยู่ตลอดครับในเรื่องของโรคระบาดส่วนอีกประการหนึ่งครับต้องยอมรับครับว่าพื้นที่การเลี้ยงกุ้งของพวกเราเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีมากเหมือนในอดีตซึ่งในอดีตเนี่ย เราอาจจะมีพื้นที่ไปถึง ห้าแสน ถึง หกแสน ไร่แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมองว่าเรามีอยู่ที่สามารถทำการเลี้ยงได้จริงไม่น่าจะเกิน สามแสน ไร่เท่ากับว่าวันนี้ เรามีพื้นที่การเลี้ยงเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับเหลือแค่ครึ่งเดียวอันนี้ผมมองว่าเป็นจุดอ่อนนะครับส่วนโอกาสครับมีอะไรบ้างครับโอกาสที่จะทำให้เราได้ค้าขายกุ้งไปได้มากขึ้นครับในเรื่องของมาตรการกีดกันทางการค้าต่างๆที่โดนประเทศคู่ค้าในต่างประเทศเนี่ยที่เขาได้กีดกันเราเนี่ยปัจจุบันนี้ครับภายใต้การผลักดันการแก้ปัญหาจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมประมงนะครับกระทรวงเกษตรครับก็ได้ช่วยแก้ปัญหาในประเด็น ไอ ยู ยู แล้วก็ เทีย นะครับ ให้ถือว่าหมดไปจนทำให้เกิดความคล่องตัวในการส่งออกได้ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการค้าปัจจัยการผลิตโดยตรงครับในระยะช่วงหลังๆครับเราจะพบว่า กุ้งไทยเนี่ยเป็นกุ้งที่มีคุณภาพสูงมากนะครับแล้วก็ปลอด จากยาปฏิชีวนะและสารต้องห้ามเป็นที่ทราบกันครับว่าไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วครับที่กุ้งเราเนี่ยไม่มีการตรวจพบในเรื่องสารต้องห้ามเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมพวกเราเกษตรกรครับที่ได้พยายามเข้มงวดกวดขันในเรื่องการใช้ปัจจัยการผลิตอีกประการหนึ่งครับที่เป็นโอกาสครับคือผมยังมองว่ากุ้งไทยเป็นกุ้งที่มีความปลอดภัยทางชีวภาพสูงมากครับไม่มีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์กุ้งของเรานะครับส่วนอุปสรรคครับมีอะไรบ้างครับต้องยอมรับครับว่าราคากุ้งเราเนี่ย อาจจะด้วยคุณภาพที่ดีกว่าด้วยลักษณะที่พรีเมียมกว่าก็ทำให้ต้นทุนเนี่ยอาจจะสูงกว่าประเทศคู่แข่งก็อาจจะเป็นปัญหากับพวกเรานิดนึงที่ราคาแพงกว่าเขานะครับและจะทำให้คู่แข่งบางประเทศเนี่ยแย่งโอกาสทางการตลาดของพวกเราไปบ้างส่วนในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าปัญหานี้ก็คงจะมีกันทุกประเทศทั่วโลกอันนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนครับระมัดระวังดูแลตัวเองให้มีความปลอดภัยจากโรคโควิดให้มากที่สุดแล้วครับเมื่อไหร่ที่การติดเชื้อที่มันลดลงมีผู้ป่วยที่น้อยลงมันก็จะทำให้บรรยากาศการลงทุนนะครับก็จะออกมาในแนวที่ดีขึ้นด้วยจะออกมาในแนวบวกนะครับเอาละครับทีนี้เรามองเห็นวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคของกุ้งของพวกเราไปแล้วนะครับทีนี้ผมจะขอกล่าวถึงในส่วนที่ว่าเอาละในเมื่อทาบ้ามองเห็น โอกาสอุปสรรคจุดอ่อนจุดแข็งหมดแล้วนะครับทาบ้าเนี่ยจะเข้าไปช่วยเกษตรกรได้อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เป็น คือผมมองว่าเป็นภาระงานของทาบ้าโดยตรงนะครับที่ที่วันนี้การค้าขายปัจจัยการผลิตเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงจะปฏิเสธการเข้าไปช่วยในด้านอื่นๆกับเกษตรกรเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องร่วมกันช่วยกันแก้ปัญหาก่อนอื่นมาดูก่อนครับว่าสมาคมการค้าเนี่ยมีจุดแข็งอะไรบ้างนะครับองค์ความรู้ทางวิชาการครับผมถือว่ามีความเข้มแข็งครับทีมงานบริการวิชาการผมถือว่ามีเยอะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ท่านนะครับที่เข้าไปในบ่อไปในฟาร์มของพวกเรานะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆครับผมถือว่าทางทีมผู้ผลิตปัจจัยการผลิตเนี่ยก็พัฒนาอยู่ต่อเนื่องนะครับและอีกอย่างนึงครับผมยังมองว่าทุกวันนี้นะครับในส่วนของทาบ้าแล้วก็สมาชิกของทาบ้าทุกบริษัท ผมมองว่ามีลักษณะเป็นผู้ที่มีการประนีประนอมสูงนะครับสามารถเข้าถึงได้กับเกษตรกร ทุกหมู่เหล่านั่นแหละครับคือเป็นจุดแข็งที่ที่สมาคมมีครับทีนี้ปัญหาของเกษตรกรครับสมาคมจะช่วยอะไรได้บ้างครับ ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่หลายๆท่านที่ฟังอยู่น่าจะให้ความคาดหวังในเมื่อปัจจุบันครับเราทราบว่าฐานะการเงินของเกษตรกรนะครับประสบปัญหาลำบากบ้างนะครับในส่วนของบรรดาผู้ค้าปัจจัยการผลิตครับผมได้มีการคุยกันอยู่ตลอดเวลาประชุมสมาชิกของทุกเดือนนะครับในเรื่องของการทำส่วนลดพิเศษให้ในเรื่องของการยืดระยะเวลาชำระหนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าเกษตรกรหลายท่านนะครับท่านได้รับออปชันนี้อยู่แล้วนะครับจากบรรดาทีมผู้ค้าปัจจัยการผลิตส่วนในเรื่องของปัญหา ความต้องการบริโภคกุ้งต่ำนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่ในสภาวะโรคระบาดโควิดก็ทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคก็น้อยลงนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ย ราคากุ้งของพวกเราเนี่ยออกมาไม่ดีเลยเป็นราคาที่ถือว่าตกต่ำมากๆนะครับ ในประเด็นนี้ครับทาบ้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับก็พยายามช่วยทำเต็มที่ครับด้วยการที่พยายามเปิดช่องทางการตลาดใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่เป็นรุ่นลูกนะครับรุ่นหลานที่ยังประกอบกิจการเลี้ยงกุ้งอยู่นะครับได้มีโอกาสนำเสนอความคิดไอเดียใหม่ๆในการทำตลาดนะครับเพื่อต้องการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเหล่านั้นครับสามารถเลี้ยงกุ้งได้แล้วก็ สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ซึ่งในช่วงแรกลักษณะโมเดลแบบนี้ผมเชื่อว่าอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับแต่ทาบ้าเนี่ยมีความมุ่งมั่นครับที่จะพยายาม ช่วยเพิ่มช่องทางช่วยเพิ่มโอกาสให้กับช่องทางการตลาดใหม่ๆนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าหากทำแบบนี้ไปสักสองปีสามปีสี่ปีห้าปีผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะขยายคอขวดเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายไปยังต่างประเทศ เพิ่มตลาดผู้บริโภคในประเทศนะครับผมเชื่อว่าจะมีมากขึ้นส่วนในเรื่องของปัญหาของเกษตรกรพวกเราในเรื่องของโรคระบาดอันนี้ทางสมาคมเองเนี่ยก็ได้อบรมนะครับบุคลากรอย่างต่อเนื่องอบรมเป็นประจำครับปีหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณสองครั้งนะครับในขณะเดียวกันครับในทีมบรรดาบริษัทสมาชิกนะครับองค์กรเหล่านั้นเขาก็ได้เทรนได้อบรมทีมวิชาการของเขาเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่มีการระบาดโควิดเยอะนะครับ เกษตรกรหลายๆท่านท่านก็ยังได้พบยังได้เจอนะครับกับนักวิชาการนะครับจากทีมทาบ้านะครับทีมบริษัทต่างๆที่อยู่ในสมาชิก ได้เข้าไปตรวจน้ำนะครับตรวจกุ้งบริการวิชาการให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องนะครับในโอกาสนี้ครับผมอยากจะขอโอกาสจากพวกเราครับเกษตรกรครับทุกท่านนะครับว่าขอให้ท่านได้ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องการตรวจการทำแลบการเฝ้าระวังโรคในขณะเดียวกันท่านก็ต้องป้องกันการติดเชื้อโควิดด้วยดังนั้นผมก็เลยในในส่วนของสมาคมครับก็จะได้วางรูปแบบในการที่จะให้นักวิชาการสมาคมเนี่ยเข้าไปทำงานในฟาร์มเนี่ยวางรูปแบบในลักษณะที่ ปลอดภัยจากโควิดนะครับทั้งเจ้าของฟาร์มและก็ทั้งตัวนักวิชาการนะครับที่จะเข้าไปทำการบริการด้วยนะครับอันนี้ผมย้ำว่าขอให้ทุกท่านนะครับอย่ามองข้ามนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของวิชาการในการเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับซึ่งทีมเหล่านี้ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับและก็ยังพร้อมที่จะให้ข้อมูลวิชาการนะครับบริการวิชาการตรวจน้ำตรวจกุ้งให้กับพวกเราอยู่เสมอแล้วก็ปัญหาที่เกษตรกรเจอนะครับในปัญหาสุดท้ายเท่าที่ผมได้วิเคราะห์มาครับในเรื่องของ อาจจะมีปัจจัยการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานบ้างนะครับอันนี้ต้องยอมรับครับว่าในบรรดาผู้ค้าผู้ขายครับที่ได้เข้าไปในฟาร์มของท่านนะครับมันก็มีหลายบริษัทครับหลายรูปแบบอยู่ในสมาคมบ้างนะครับไม่ได้อยู่ในสมาคมบ้างเป็นบริษัทที่มีตัวตนชัดเจนบ้างนะครับอาจจะไม่มีตัวตนบ้างนะครับซึ่งที่ผมพูดประเด็นนี้ครับเพราะว่าผมได้รับข่าวสารนะครับ เสียงสะท้อนนะครับจากเกษตรกรว่าบางครั้งเนี่ยปัจจัยการผลิตบางตัวเนี่ยมันไม่มีมาตรฐานมันใช้แล้วไม่ได้ผล ในจังหวะที่ว่าผมเป็นผู้นำองค์กรแห่งเนี้ยผมก็ไม่ได้เพิกเฉยครับผมก็เลยพยายามทำโครงการครับที่หลายๆคนคุ้นเคยกันครับที่เรียกว่าโครงการทาบ้าแบรนด์ครับ โครงการทาบ้าแบรนด์เนี่ยครับเป็นโครงการที่พยายามคัดสรรปัจจัยการผลิตนะครับเข้ามาอยู่ในระบบนะครับโดยที่มีข้อแม้ว่าปัจจัยการผลิตเหล่านั้นครับหนึ่งคุณภาพต้องเต็มครับ สองปัจจัยการผลิตนั้นครับต้องปลอดจากสารต้องห้ามและยาปฏิชีวนะต่างๆอันนี้ผมขอฝากย้ำกับพวกเราทุกท่านครับว่าจากนี้ไปนะครับปัจจัยการผลิตที่เราจะต้องใช้ในฟาร์มของเราเนี่ยครับหนึ่งนะครับผมบอกเลยสินค้านั้นต้องมีเลขทะเบียนที่ถูกต้องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือกรมประมงสองหากสินค้านั้นปัจจัยการผลิตชนิดนั้นครับไม่สามารถขอเลขทะเบียนได้หรืออยู่ในจังหวะรอเลขทะเบียนจากกรมประมงนะครับก็ให้ท่านพิจารณาดูว่ามีนะครับ มีสัญลักษณ์ทาบ้าแบรนด์นะครับติดอยู่ไหมนะครับ หากไม่มีสัญลักษณ์ทาบ้าแบรนด์นะครับและก็ไม่มีหมายเลขทะเบียนรับรองสินค้าจากกรมประมงนะครับก็ขอให้ท่านอย่าพิจารณาที่จะเอามาใช้ในระบบฟาร์มนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายในการเลี้ยงนะครับนอกจากได้ปัจจัยการผลิตที่คุณภาพไม่ตรงตามฉลากแล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมี สารต้องห้ามต่างๆนะครับที่จะติดแฝงมาด้วยซึ่งก็ทำให้พวกเราลำบากนะครับ อย่างในภาพที่ที่ท่านเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการช่วยลดต้นทุนการผลิตครับก็ทางทีมวิชาการทาบ้าเนี่ยพยายามนะครับนำผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับให้ความรู้กับทีมขาย ผ่านทางรายการทาบ้าทอล์กนะครับซึ่งรายการทาบ้าทอล์กเนี่ยเราได้เปิดรายการนี้มาครับตั้งแต่เดือนมกราแล้วล่ะถึงวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่เก้าตอนที่สิบแล้วซึ่งจะออกอากาศนะครับผ่านทางช่องซูมนะครับทุกวันอังคารนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับพวกเราหากท่านมีเวลานะครับท่านก็ช่วยกันติดตามรับชมนะครับเพราะว่ามันจะ มีการแชร์ไอเดียมีการบรรยายนะครับให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับพวกเราผมมีความเชื่อว่านะครับถ้าเกษตรกรมีความรู้ในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่แท้จริงนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซ้ำซ้อนไม่ทับซ้อนกันผมเชื่อว่านำมาซึ่งการประหยัดต้นทุนได้ แล้วถ้าหากท่านได้รับการแนะนำนะครับจากนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญที่มีการอบรมมาจากทีมงานสมาคมผมเชื่อว่านักวิชาการเหล่านั้นครับจะมีคำแนะนำที่ถูกต้องแล้วท่านสามารถนำไปปฏิบัติใช้แล้วก็ช่วยให้ผลผลิตมีนะครับลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ อย่างการอบรมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านวิทยากร จากหลายๆบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบริษัท Intech ท่านก็ได้ให้วิทยากรของท่านมานะครับบรรยายในเรื่องของการใช้อาหารการเช็คยอต่างๆนะครับให้กับทีมวิชาการสมาคมนะครับซึ่งก็ได้ความรู้ที่เยอะมากนะครับในส่วนของท่านพรพันธ์ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านเหมือนกันนะครับซึ่งท่านก็ได้มาบรรยายในงานวันกุ้งจันทร์ด้วยท่านก็ได้มาให้ความรู้ในครั้งนั้นในเรื่องของการใช้วิตามินอาหารเสริมครับเพื่อจะให้ทีมวิชาการเนี่ยของทาบ้าเนี่ยได้ไปแนะนำกับ เกษตรกรพวกเราอย่างถูกต้องนะครับนอกจากการอบรมต่างๆแล้วนะครับ หลายๆฟาร์มนะครับผมเชื่อว่าทุกฟาร์มแหละครับเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านจะได้พบได้เห็นนะครับนักวิชาการจากทีมสมาคมเนี่ยเข้าไปตรวจน้ำตรวจแลบนะครับให้กับพวกเราในฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจน้ำทางเคมีนะครับตรวจ พี เอช อัลคาไลน์ความเค็มไนไตรท์ แอมโมเนีย แคลเซียม แมกนีเซียมนะครับ อันนี้ครับนักวิชาการส่วนใหญ่ในทีมสมาคมครับได้ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการตรวจวิเคราะห์น้ำครับ ตรวจวิเคราะห์กุ้งในเชิงชีวภาพครับ ก็คือการเพาะเชื้อนะครับ การเพาะเชื้อ อันนี้ผมก็มองว่ามีส่วนช่วยให้พวกเราเนี่ยลดการสูญเสียได้มาก เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า กุ้งเรามีเชื้อ หรือน้ำเรามีเชื้อนะครับ เราก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที อย่างรูปนี้ครับ เป็นการส่องดูลำไส้กุ้งนะครับ ด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกเกษตรกรได้นะครับ ว่าลักษณะลำไส้กุ้งของท่านเนี่ยลักษณะเป็นเช่นไร บอบช้ำจากการโจมตีของเชื้อแบคทีเรียไหม หรือว่าลำไส้ที่สมบูรณ์ไม่มีแบคทีเรีย อันนี้ก็สามารถช่วย เกษตรกรได้เยอะ ส่วนอย่างในภาพนี้ครับ ก็จะเป็นการตรวจนะครับ เป็นการเตรียมตัวอย่างตับนะครับ เพื่อจะนำมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ เพื่อจะดูความสมบูรณ์ของเม็ดไขมัน ด้วยบริการวิชาการเหล่านี้ครับ ผมเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มผลผลิตพวกเราได้ อีกประการหนึ่งครับ แต่ที่ผมได้คุยไปบ้างเล็กน้อยและก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับที่ทางสมาคมเนี่ย ได้อบรมครับ เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ภายใต้การบรรยายของท่านวิทยากรที่มากด้วยความรู้ครับ ท่านพลพันธ์นะครับ ท่านก็ได้สอนนะครับ อบรมทีมนักวิชาการในสังกัดทาบ้าครับ ให้รู้จักการวิเคราะห์โรคสัตว์น้ำเบื้องต้นให้เป็นนะครับ แล้วก็การใช้ปัจจัยการผลิตให้เกิดประโยชน์สุดนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วม มากนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานครับ ที่ทางสมาคมได้จัดการอบรมไปเหมือนกันนะครับ ใน รอบครั้งเดียวกันกับงานที่ผ่านมานะครับ ของวันที่ที่ผ่านมา ก็ในส่วนของการผลิตอาหารกุ้ง และก็การให้อาหารกุ้งนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุดนะครับ วันนั้นก็ได้รับเกียรติจากท่านภานุพงษ์เพชรแก้วนะครับ ท่านเป็นฝ่ายวิชาการอาหารสัตว์น้ำของบริษัท Intech Feed นะครับ ท่านก็ได้มาให้ความรู้กับทีมนักวิชาการกลุ่มสมาคมนะครับ อย่างไม่ปิดบังนะครับ ท่านให้ความรู้หมดเลยวันนั้นเนี่ยจนสร้างความประทับใจให้กับการอบรมในวันนั้นเป็นอย่างมากนะครับ ก็ทำให้บรรดาผู้เข้าร่วมครั้งที่ผ่านมาก็ได้ความรู้ไปมากพอสมควร นอกจากนี้ครับทางสมาคมพยายามนะครับทำแจ้งข่าวสารต่างๆไปยังเกษตรกรนะครับ ภายใต้นะครับโครงการทาบ้านิวนะครับ ซึ่งทำให้เกษตรกรเนี่ยได้รู้ทันถึงแนวโน้มสถานการณ์กุ้งทั่วโลกผ่านช่องทางทาบ้านิวนะครับ ที่ผ่านมาครับสมาคมก็พยายามครับเกี่ยว จับโอกาสที่ดีต่างๆนะครับที่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีกับเกษตรกรกุ้งของเราเพื่อต้องการที่จะเพิ่มช่องทางการตลาดให้มันมากขึ้นนะครับเพื่อต้องการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำอย่างเช่นนะครับใน อี พี ที่สี่เนี่ยครับผ่านรายการทาบ้าทอล์กเนี่ยทางสมาคมก็ได้เชิญท่านวิทยากรครับอย่างท่านดอกเตอร์พยุงนะครับท่านสุภกิจนะครับท่านอดุลท่านศักดิ์สากรครับท่านก็ได้มาแชร์ไอเดียนะครับ ได้มาเปิดประเด็นให้กับพวกเราครับในหัวข้อที่ว่า คนไทยเนี่ยเลี้ยงกุ้งเป็นเลี้ยงกุ้งเก่งครับเลี้ยงได้แล้วก็ต้องขายได้ด้วยสิอีกเรื่องหนึ่งครับลืมไม่ได้ครับในส่วนของการพัฒนาการตลาดครับในการอบรมในครั้งที่ผ่านมาครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้แทนกรมประมงครับท่านดอกเตอร์ทิติพรเหลาประเสริฐครับท่านก็เป็นผู้อำนวยการกองโรคนะครับท่านก็ได้มากระตุ้นเตือนย้ำคิดทีมวิชาการทาบ้าทั้งหมดพูดง่ายๆว่าทีมเซลล์ของพวกเราทั้งหมดที่จะเข้าไปสัมผัสกับเกษตรกรนะครับให้มีความรู้ในเรื่องของยา สารต้องห้ามต่างๆนะครับว่ายาตัวใดบ้างที่อนุญาตให้ใช้ได้ยาตัวไหนบ้างที่ไม่อนุญาตให้ใช้นะครับโอ้ท่านก็ได้มาให้ข้อมูลอย่างดีนะครับวันนั้น ในส่วนของยาครับผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมพวกเรานิดนึงครับยังไงก็ทาบ้าได้มีโอกาสคุยในวันนี้ครับเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือทุกครั้งที่มีการคุยครับต้องให้ความรู้พวกเราผู้ฟังทั้งหลายครับในเรื่องของยาหลีกเลี่ยงได้นะครับขอให้หลีกเลี่ยงเสียนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้กุ้งเรารอดจริงนะครับแต่ว่ามันจะมีผลเสียต่อการบริโภคกุ้งนะครับมีผลเสียต่อ การตลาดนะครับยาอะไรบ้างครับที่ห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับมีอยู่แปดชนิดตัวแรกครับเป็นตัวคลอแรมฟีนิคอลร้ายแรงนะครับตัวที่สองครับไนโตรฟิวราโซนครับ ตัวที่สามครับไนโตรฟิวแรนโทอินนะครับ ตัวที่สี่ฟูราซูริโดนนะครับตัวที่ห้าฟิวราทาโดนนะครับซึ่งตัวที่สองถึงตัวที่ห้าเนี่ยครับจะเป็นอยู่ในกลุ่มของไนโตรและก็ฟูรานะครับเป็นกลุ่มที่ห้ามยิ่งยวดนะครับส่วนกลุ่มที่หกนะครับตัวนี้จะเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมกุ้งพวกเราเนี่ยครับช่วงท้ายๆช่วงหลังๆแล้วล่ะกลุ่มเซฟาโรสปอรินนะครับกลุ่มนี้ก็หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเซฟไตรนะครับเซฟโฟเซฟไตรเซฟโฟอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นยาที่ต้องห้ามเหมือนกันนะครับกลุ่มที่เจ็ดก็จะเป็นกลุ่มไนโตรตัวสุดท้ายก็จะเป็นพวกมาลาไคกรีนนะครับลักษณะคล้ายๆกับสีน้ำวิทยาศาสตร์นะครับสีเขียวแปดตัวนี้ครับเป็นอะไรที่ เราอย่าไปยุ่งเลยครับอย่าไปหยิบอย่าไปนำมาใช้เลยครับเพราะว่าส่งผลเสียให้กับอุตสาหกรรมนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังส่งผลเสียให้กับผู้ใช้ผู้สัมผัสโดยตรงซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับเป็นสารเคมีเป็นยาปฏิชีวนะที่ก่อให้เกิดมะเร็งก่อให้เกิดมะเร็งครับอันนี้ผมย้ำกับพวกเราทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งครับว่าทางสมาคมการค้าเนี่ยนะครับขอวิงวอนครับผู้ค้านะครับหากมีผู้ค้ารับฟังอยู่ด้วยนะครับก็ขอให้ลดละเลิกเสียนะครับเพื่ออุตสาหกรรมของพวกเราแล้วก็วิงวอนไปยังผู้ใช้นะครับก็คือเกษตรกรพวกเรานี่แหละครับหากท่านรู้ว่าเป็นสารต้องห้ามใน เจ็ดแปด อย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยก็ขอให้ท่าน อย่าไปใช้ทีนี้ในในลำดับหลังๆสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่พวกเราอาจจะไม่ทราบมาก่อนหรือแค่ได้ยินได้ฟังมาบ้างนะครับในส่วนของคาบ้าช่วยพัฒนาการตลาดพวกเราอะไรได้บ้างใหม่ล่าสุดครับในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ครับไทยลาวจีนนะครับผมขอใช้เรียกคำนี้ดีกว่าครับคืออย่างที่ผมแจ้งไปช่วงต้นก่อนหน้านี้ครับคือทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็ส่งเสริมการลงทุนครับมีการสร้างทางรถไฟนะครับ แล่นผ่านเขมรนะครับผ่านลาวมาซึ่งเขาจะเปิดใช้นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับจากที่รับข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยคือรถไฟขบวนนี้ครับจะเริ่มวิ่งครั้งแรกนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่สองธันวาคมปลายปีนี้ครับตรงกับวันชาติลาวพอดีซึ่งรถไฟขบวนนี้ครับหลายหลายท่านครับมองว่าเป็นโอกาสเป็นโอกาสของประเทศไทยด้วยที่จะขนส่งสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าภาคอุตสาหกรรมสินค้าภาคการเกษตรนะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งเรามองว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังบริโภคสูงมากซึ่ง ทางสมาคมค้าปัจจัยเนี่ยครับได้รับมอบหมายนะครับภารกิจเนี่ยจากท่านประธานคลัสเตอร์กุ้งกุลาดำนะครับคือท่านศักดิ์สากรนะครับแล้วก็ท่านประธานหลายหลายกลุ่มหลายๆชมรมครับให้ เป็นตัวแทนในการไปทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ กับบริษัทเวียงจันทร์โลจิสติกพาร์คนะครับภายใต้การดูแลของรัฐบาลลาวให้ทางสมาคมเราเนี่ยไปทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของระวางขนถ่ายนะครับกุ้ง นะครับทาบ้าเนี่ยรับมาในส่วนของกุ้งนะครับแต่ในการไปทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เนี่ย ผมรับทราบข้อมูลมาว่ามีอยู่หลายสัตว์เศรษฐกิจครับที่ไปทำ เอ็ม โอ ยู กันด้วยนอกจากกุ้งแล้วเนี่ยก็มีสมาคมปลากระพงนะครับขออนุญาตกล่าวถึงท่านนิดนึงนะครับที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยครับผมสัญญาได้เลยครับว่าทางสมาคมเนี่ย จะดูแลงานชิ้นนี้อย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็จะนำผลประโยชน์กลับมาสู่พ่อแม่พี่น้องชาวกุ้งเนี่ยให้มากที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนและก็ขอบคุณเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยอุดหนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับยามนี้เข้าใจว่าเกษตรกรทุกท่านแหละครับผมเชื่อว่าลำบากไหนจะเรื่องต้องระมัดระวังตัวเองให้รอดพ้นจากโควิดนะครับไหนท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องเงินในกระเป๋าของท่านไม่ให้มันหลุดมันร่วงไหนต้องระมัดระวังเรื่องโรคของกุ้งอย่าให้กุ้งเสียหายนะครับแล้วก็ต้องมานั่งหนักใจกับราคาที่มันตกต่ำมากๆนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้ให้โอกาสมาคุยมาพูดนะครับแล้วก็ขอบคุณครับท่านเกษตรกรนะครับที่ท่านชมอยู่ณเวลานี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านได้ ได้ได้นั่งฟังกันจนถึงตอนจบนะครับแล้วก็ในส่วนของสมาคมเองครับก็ขอยืนยันครับว่าเราจะนำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับด้วยความสามารถของพวกเราพร้อมที่จะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ เกษตรกรนะครับรวมถึงเรื่องล่าสุดเรื่อง เอ็ม โอ ยู ตัวนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านให้ความมั่นใจนะครับว่ายังไงเสียทาบ้าเนี่ยสมาคมการค้าก็ยังอยู่เคียงข้างพวกเราอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในบทการบรรยายก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ